Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through?
75นี่มากกว่า52ตอนนี้เรามีคนอายุน้อยสุด54นะครับเดี๋ยวเรามีรางวัลนะตรงนี้นะครับนะครับแต่รุ่นนี้เราสามารถจัดได้เป็นร้อยนะครับวันนี้เรามีผู้สมัครแล้วเนี่ยมีแล้ว60นะครับวันนี้มาเพิ่มด้วยหลายคนและมีออนไลน์ประมาณ5คนนะครับเป็นการทดลอง การจัดออนไลน์เนี่ยเราจะ ลักษณะคือไม่เกิน1ชั่วโมงเพื่อให้
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสา ไม่ให้ยกกระทุนล้ออย่ามามั่วมันนะ ดังนั้นการเรียนรู้ต้องเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต อาตมาก็เรียนทุกวันนะเนี่ยตอนที่เป็น
ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ สุทธิรักษ์โพชนวดนะคะผอ.อ้อยอยู่ศูนย์ผู้สูงอายุบ้านบางแค1ค่ะ จริงๆแล้วเราอยู่เขตภาษีเจริญเนาะนะคะ แต่จริงๆแล้วด้วยภารกิจเราเป็นหน่วยงาน ซึ่งอยู่สังกัดกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะฉะนั้นภารกิจหนึ่งที่เราจะต้องช่วยกันขับเคลื่อนโรงเรียนผู้สูงอายุ เพราะชื่อก็บอกนะคะว่าเราอยู่กรมกิจการผู้สูงอายุ
เรียนท่านผอ.สกร ท่านผอ.บ้านบางแคหนึ่งนะครับทางศูนย์สาธารณสุขนะครับแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะของท่านผอ.โรงเรียนนะครับและสวัสดีพี่ผู้สูงอายุทุกท่านนะเดี๋ยว อีกไม่นานผมก็จะเป็นสมาชิกเหมือนกันแล้วเป็นสมาชิกโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับก็อย่างที่ท่านผอ.สุขกล่าวแล้วเนี่ยแล้วในปัจจุบันเนี่ยมันเข้าสังคมผู้สูงอายุแล้วเข้าสู่สังคมผู้สูงเอาลืมมีจำได้ท่านเป็น
ท่านกราบเรียนท่านปัญญาสวัสดิ์เสรีนะคะท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางแควันนี้ฝ่ายพัฒน์ก็มา040ก็มาวันนี้ถือว่าดิฉันชื่อนภาพัฒน์รุ่งช่วงนะคะเป็นผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับเขตบางแคหรือชื่อเล่นว่าสกลบางท่านอาจจะไม่คุ้นนะคะก็คือกศนเดิมนั่นเองนะคะ
มหานครนะคะทราบกันไหมคะว่าตอนนี้กรุงเทพมหานครเนี่ยมีโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยทั้งหมดกี่โรงเรียนแล้วทำเอกสารหรือ เขาเรียกว่าหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของกรุงเทพมหานครและกระทรวงพัฒนาสังคมและมนุษย์เพื่อที่ประโยชน์วันนี้เราจะมีการจัดแข่ ข่งขันกีฬาสีสัมพันธ์ในโรงเรียนผู้สูงอายุทั้งหมด 16 โรงเรียนนะคะ งานนี้จะจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร 2 นะคะ วันที่ 22 กรกฎาคมนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ทางผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะว่าตอนนี้เราฟอร์มงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีประชุมครั้งสุดท้าย น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ
ครับสวัสดีครับผมครูกนกนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีกิจกรรมเล็กๆกันมาเล่นกันนะครับ แล้วก็ ผมจะมาสอน ทุกท่านเลยนะครับผมขออนุญาตเรียกพี่ๆกันเนาะเดี๋ยวผมจะสอนพี่ๆทุกท่านนะครับมาสอนร้องเพลงกัน
ครอบครัวเนาะออกมาทำกิจกรรมร่วมกันในวันนี้ค่ะ เบื้องต้นนะคะ
ยืนเท้าชิดกันครับเท้าชิดกัน
ยืนเท้าชิดกันนะคะ
หนึ่งนิ้วของหนึ่งแขนแขนขวาหรือซ้ายก็ได้เอาขอขวาก่อนแล้วกันเนาะขอมือขวานะครับมือขวา
ขอมือขวาชูหนึ่งนิ้ว
ให้สายตาทางเดิมนะครับ ค่อย
รอบที่หนึ่งค่ะ ค่อยๆสายตามองนิ้วนะคะแต่ว่าคอตรง
ค่อย คอมองตรงนะครับคอมองตรง
ใช้แค่ลูกตาเนาะลูกตาค่ะ ค่ะ